ชดากลับมาอีกแล้วจ้าทุกคน วันนี้ก็ยังมาสายสุขภาพแล้วก็สาย wellness เช่นเดิมนะคะ วันนี้มากับเพื่อนสนิทพยาบาลสาว ที่ Yonomori Onsen จ้า อันนี้สาขา Sukhumvit 26 นะคะ น่ารักมาก วันนี้แต่งตัวสวยมาออนเซ็นจ้า แต่ว่าอันดับแรกเราต้องมาเปลี่ยนรองเท้ากันก่อน ที่นี่ตรงล็อบบี้จะมีน้ำพร้อมเสิร์ฟนะคะ เป็นดื่มแล้วสดชื่นพร้อมก่อนเข้าออนเซ็นเลยค่ะ ล็อบบี้ที่ออนเซ็นที่นี่ค่อนข้างกว้างนะคะ แล้วก็น่ารักมากๆเลย เราก็ดื่มจิบน้ำรอเพื่อนจ้า ก่อนจะเข้าออนเซ็นนะคะ ก็จะมีแบบคาเฟ่เล็ก ๆนะคะ แล้วก็มุมสวนเล็กๆนะคะ น่ารักมากสวนแบบญี่ปุ่น สามารถนั่งเล่นชิลๆก่อนหรือหลังออนเซ็นได้เลยจ้า ก่อนเข้าออนเซ็นนะคะ ก็มาเลือกชุดกิโมโนกัน เราเลือกสีฟ้านะคะ ส่วนเพื่อนเราเลือกสีเหลือง เลือกเสร็จแล้วก็เข้าออนเซ็นกันเลยจ้าในออนเซ็นจะไม่สามารถให้อัดคลิปหรือวิดีโอได้นะคะ หลังจากที่เข้าออนเซ็นไปก็คือ relax มากแม่ เลยต้องมาหาอะไรกินนะคะ น้องไดฟูกุชาเขียวอันนี้คืออร่อยมากแม่ไส้คือเต็มสุดๆ หลังจากนั้นเราก็ไปร้านอาหารกันต่อ ออนเซ็นที่นะคะมีร้านอาหารแล้วก็ร้านคาเฟ่นะคะ แล้วก็ที่พักผ่อนหย่อนใจห้องนอนต่างๆนะคะ ที่อยู่ข้างในออนเซ็นทั้งหมดเลย เราสามารถที่จะเบรกจากออนเซ็นนะคะ แล้วก็มาทานอาหารแล้วก็กลับไปออนเซ็นต่อได้ค่ะ และแล้วอาหารเราก็มาทุกคนคือแบบน่ากินมาก ร้านคือสงบเป็นระเบียบอาหารคือเลิศมากแม่ ทำให้ today is made my day เวอร์เราสั่งมาเป็น California roll นะคะ แล้วก็ราเมนนะคะ แล้วก็สลัดแบบญี่ปุ่น จากนั้นเราก็กลับไปเข้าออนเซ็นอีกครั้งนะคะ ก่อนที่จะอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็เตรียมกลับบ้านจ้า